ทีนี้มาถึงคนปีมะเมียนะฮะ
อ่า ปีมะเมียเป็นไงบ้าง
ปีมะเมียปีนี้ก็จะเป็นปีร่วมชง
ใช่ใช่
นะครับปีมะเมียเป็นไงบ้างปีมะเมียปีมะเมียปีนี้ได้ไพ่เหรียญทองนะครับเพราะนั่นคือคน้ปีมะเมียในปีนี้คุณจะมีเกณฑ์คิดการใหญ่
โอ ไม่แน่นะ
นะฮะมีเกณฑ์ทำอะไรใหญ่ๆเหมือนกันนะฮะมะเสงกับมะเมียนี่คล้ายๆกันเลย
รวยรวยรวย ใช่ค่ะ
นะฮะตรงนี้มีเกณฑ์ที่มีอะไรที่เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะนั่นคือไม่ต้องกลัวครับสำหรับคนปีมะเมียเนี่ยถ้าคุณทำกรรมดีไว้ที่ผ่านมาผลกรรมผลบุญในปีนี้คุณจะมีโชคดีโดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านตำแหน่งการงาน
ค่ะ อื
คุณจะได้มีเกณฑ์ที่จะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นหัวหน้าผู้นำ
ม อื
หรือไม่ก็เป็นใหญ่เป็นโต
ม ค่ะ
นะครับตรงนี้หรือไม่ก็คุณอาจจะได้งานใหญ่นะครับตรงนี้นะฮะกับอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับมีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่
ค่ะ
มีเกณฑ์ซื้อขายของชิ้นใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักในปีนี้คนปีมะเมียเนี่ยจะมีโชคดีเกี่ยวกับสายเปย์เหมือนกัน
อืม อา
หรือไม่ก็จะได้เจอคู่ที่มีดวงเกี่ยวกับเรื่องมีเงินมีฐานะ
ใช่ไหม
นะครับตรงนี้มาอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ถ้ามองในแง่ลบที่ต้องระวังคุณต้องระวังอบายมุขทุกด้าน
ค่ะ อ้อ
ระวังด้านมืดระวังใช้เงินเกินตัว
เออ
นะครับหรือไม่ได้เยอะใช้เยอะ
นั่นแน่ะ
ประมาณนี้นะครับตรงนี้สำหรับคนปีมะเมียครับผมครับ
อาคุม คุมตัวเองนิดหนึ่งแล้วกัน มันมีโอกาสได้เยอะนะ แต่ก็คุมให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยเนาะ
ครับ อืม
อะ ต่อไปคนที่เกิดปีวอก
ปีมะแม่อืมครับผม
เออ ปีมะแมก่อนขออภัยนะคะ คนที่เกิดปีมะแมเนาะ ปีที่แล้วไม่ได้ชงนะปีนี้ก็ไม่ได้ชงแต่ชงเมื่อปี
ครับ ครับ
หกสี่นะอ่ะ
นานแล้วอืม
โอเคเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแมปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว ได้ไพ่
สวยอ่ะ
สวยงามได้ไพ่แห่งความโชคดี
<laughs> มาแม่สวย
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแมปีนี้สวยเข้าไว้ค่ะ
เป็นคนสวยครับเป็นคนสวย
ทุกอย่างเราต้องดูดีนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแมปีนี้จะสรรสร้างรังสรรค์
อืม
อะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามีความสุขและความสวยงามจะบัง
อืม
จะบังเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะแม
อืม โอ้นี่ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามดีเลย
จะดีมาก เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแม ถ้าใครคิดจะทำอะไรที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของการเสริมความงาม อะไรที่เกี่ยวกับความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเสื้อผ้าหน้าผม งานเสริมสวยงานทำเล็บงานสักคิ้ว หรืออะไรต่างๆ
อืม
ปีนี้งานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของความสวยงามของผู้หญิงจะโดดเด่นมากเลยทีเดียว
หรือคิดทำศัลยกรรม
ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของในเรื่องของการเงินเนี่ย ปีนี้ก็จะมีโอกาสได้พัฒนาในเรื่องของการเงินการเงินมีโอกาสได้โกยเงินโกยทรัพย์อยู่สุขสบาย
อืม อืม อืม
ปีนี้จะได้รับเงินการ support นะคะ ความเครียดความกังวลต่างๆ จะน้อยลงมากสำหรับคนที่เกิดปีมะแม
อืม
รู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีที่เขาสุขสบายเสวยสุขนะ
โหดุจดังเจ้าหญิง
ใช่ เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านๆมามาแม่ก็เจอเรื่องราวมาเยอะ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่เขาได้ขึ้นแท่น
อืม
อ่า มีชื่อเสียง มีเกียรติยศได้รับการยอมรับนับหน้าถือตา ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเจอคู่ดีแน่นอน
อ่า
นะ คนที่เป็นโสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาเคียงคู่เคียงกายนะคะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว บอกได้เลยว่าคุณก็จะมีกิจกรรมที่มีความสุขร่วมกันกับคนรักกับครอบครัวของคุณนั่นเองสำหรับคนที่เกิดปีมะแม่
อืม โอ้ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็รักสวยและงามเลยนะปีนี้เป็นมาแม่
ใช่อ่า ค่ะ
อ่ะอ่ะครับผมมาปีวอกกันแล้วกันปีวอกนี่พ้นชงละ
อ๋อ ปีที่แล้วนี่หนักนะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประมาณนี้นะฮะโดนหลอกโดนโกงมีปัญหาเรื่องความรักวุ่นวาย
มาปีนี้เป็นไงบ้าง ขึ้นลงขึ้นศาลบ้างเอ่ยนะ
เออปีวอกปีวอกคราวนี้
อ่าแต่บางคนก็รวยไม่รู้เรื่อง
ใช่แล้วแต่กรรม
แล้วแต่นะแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วนะ
กรรมดีกรรมชั่วประมาณนี้ครับอ่ะมาดูกันแล้วครับคนปีวอกนะครับ
อืม
ปีวอกปีนี้นะครับปีวอกปีนี้ได้ไพ่รับรางวัลชีวิตโอ้โห
โอ้โห ยินดีด้วย
หมดเคราะห์หมดโศกครับคนปีวอกนะฮะ
มีความสุขสักทีนะ
ใช่ครับปีนี้ดวงชะตาคนปีวอกคุณจะมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์รับโชค
ใช่ค่ะ
แนะนำให้เสี่ยงดวงดูครับคุณอาจจะมีลาภลอยก็ได้ถ้าเป็นเรื่องเงินเอาเรื่องเงินก่อนเลยคนปีวอกจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องรับสิ่งดีๆอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโชคมีโชคลาภหรือเหมาะแก่การลงทุนทำธุรกิจทำค้าขายทำกิจการดีมากๆหรือไม่ก็อะไรที่เกี่ยวกับพวกประเภทด้านการรอเวลารอเงินรอทรัพย์รอบ้านรอรถเนี่ยปีนี้จะได้แน่นอนนะครับถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยปีนี้คนปีวอกเนี่ยเหมาะกับงานบริการงาน service งานที่พบปะคนเจอคนเยอะๆจะดีหรือไม่ก็คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเรียนสอบได้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม โอ้ ค่ะ อื ม ใช่ค่ะอืม
ก็ได้เช่นเดียวกันประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักปีนี้คุณก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับลูก
อ่า
กับบุตรกับครอบครัวเจอคู่แต่งงานมีแฟนนะครับเสน่ห์แรง
เออ คนที่มีปัญหากันก็ดูเหมือนจะกลับมาเข้าใจกันสร้างสรรค์ครอบครัวไปด้วยกันใช่ไหมคะ
อืมครับ ใช่คนปีวอกปีนี้ก็จะเนื้อหอมหน่อย
อ่า
นะครับปีนี้คุณก็จะมีเกณฑ์แต่งองค์ทรงเครื่องเก่ง
เออ
รักสวยรักงามปีนี้ก็จะ
หันกลับมารักตนเองขึ้นอืม
อ่ามีอีเวนต์มีงานสังคมเยอะจากปีที่แล้วที่ซึมเศร้าหรือไม่ก็สุขภาพไม่ดีปีนี้คุณจะรู้สึกสดใสอเลิศและคึกคักขึ้น
สบายใจขึ้นมากเลยสำหรับคนเกิดปีวอก
อืม อ่ะนี่คือปีวอกครับผมครับ
อ่ะดีใจด้วยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งปี คือปีระกานะอาจารย์โอมซึ่งปีนี้เป็นปีที่ปะทะ
ครับ ปีชง
ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรวมระกาเจออะไรบ้าง อ่า คนที่เกิดปีระกาบอกได้เลยว่าปีนี้เรื่องของกิจกรรมชัดเจน
อืม
อ่า ได้ไพ่แปดไม้เท้าค่ะอาจารย์โอมเพราะฉะนั้นปีนี้คนที่เกิดปีระกาบอกได้เลยค่ะว่าการพัฒนาและการต่อยอด
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่ขยันใครที่พยายามสร้างพยายามก่อทำอะไรไว้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้มันจะผลักดันและดันต่อให้คุณไปในจุดที่สูงขึ้น
จริงๆถ้าคนทำกรรมดีปีละกาปีนี้มันก็เป็นการชงแบบการโยกย้ายเนาะ
อืม ใช่ การขยับ
การเปลี่ยนแปลง
อัพขึ้น
ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับอืม
ใช่ดีขึ้นค่ะแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าปีนี้มันอาจจะแบบบทบาทมันเยอะบางคนได้รับหน้าที่หลายบทบาท
อืม
บางคนทั้งต้องเป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ เป็นคนที่ต้องทำงานกับสังคม ต้องดูแลครอบครัวอะไรหลายอย่างเข้ามารุมเร้า ดูรู้สึกเหนื่อย แต่มันมีความสุขและสบายใจ เพราะฉะนั้นปีนี้เหนื่อยหน่อย
อืม
แต่มันจะส่งผลดีในอนาคตในสิ่งที่คุณกำลังจะทำในปีนี้ด้วยนะ
อืม
สำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นๆของคนเกิดปีระกาคือในเรื่องของงานการต่อยอดและการสรรสร้างงาน สร้างโปรไฟล์ตนเองนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆว่าปีนี้คนเกิดปีละกาต้องพยายามสร้างโปรไฟล์
อืม
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเอง อยู่ในกลุ่มสังคมที่ดีเข้าไว้
อืม
พยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอบายมุขหรืออะไรที่มันล่อแหลมต่อข้อบทกฎหมายต่างๆ เพราะนั้น
อืม
เพราะถ้าเกิดได้ไปยุ่งเกี่ยวปุ๊บอยู่ดีความซวยจะเข้ามาแทรกโดยที่คุณไม่รู้ตัว
อืม
แต่ถ้าคุณไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ดีๆไว้เนี่ย สิ่งที่คุณทำในปีนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นผลว่ามันจะชัดมาก แต่มันจะเป็นอนาคตที่ต่อยอดให้คุณที่ดีแน่นอนนะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่า
อืม
คุณก็จะบริหารจัดการได้ อาจจะไม่ได้หวือหวามากมาย แต่ก็ถือว่ามีรายได้ที่ชัดเจนนะถ้ามีในเรื่องของความรักบอกได้เลยว่าปีนี้คนที่เกิดปีละกาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทุ่มเทเรื่องของความรักมากมายนักสักเท่าไหร่
อืม
เนื่องจากว่า
อืมบ้างานงานเยอะ
บ้างานงานเยอะงานรุมเร้ามาก
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่ควรที่จะเติมเต็มแล้วก็พยายามแบ่งเวลาให้บ้างคือเรื่องของความรักนะคะ
อืม
คนที่เป็นโสดก็พยายามเขาเรียกว่าสร้างโปรไฟล์กับการเรื่องของการงานและเปิดใจคุยกับคนอื่นไว้ด้วยบ้างเพื่อจะได้พัฒนาในอนาคต ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีธุรกิจหรือกิจกรรมบางอย่างร่วมกันนะคะ
อืม
แล้วก็มีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันนั่นเองสำหรับคนที่เกิดปี
ละกา
ระกา
ครับผม
อ่ะอีกหนึ่งปีอาจารย์อมปีจอ
ปีจอเป็นไงบ้างปีจอ
ใช่ค่ะ
ปีจอดวงชะตาปีนี้ปีจอได้ไพ่ความบันเทิงเริงใจ
อ่าสนุกและม่วนละ
ปีจอปีนี้อาจจะฟังเพลงบ่อยจะเที่ยวบ่อยจะสังสรรค์บ่อยกินดื่มบ่อยกินเก่งน้ำหนักขึ้นเพราะนั่น้คือคนปีจอในปีนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องด้านความบันเทิงทุกรูปแบบ
อืม ค่ะ อ่าอืม โอ ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวของกินความบันเทิงงานอีเวนต์ดาราศิลปินความสุขความบันเทิงทุกอย่างปีจอปีนี้จะโดดเด่นมากนะครับและปีจอปีนี้จะกินเก่งน้ำหนักขึ้นนะครับตรงนี้แล้วก็ปีจอในปีนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยเหมาะกับงานซื้องานขายงานบริการจะดีนะครับแล้วก็งานที่เกี่ยวกับถ้าเป็นงานประจำก็เป็นงานพบปะคนเจอคนจะดีมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ งานดูแลคนได้ไหมอาจารย์เนาะอืม
งานดูแลคนก็ได้ใช่ service การเอ่ออะไรล่ะเขาเรียกว่าดูแลคนช่วยเหลือคน
รับเลี้ยงเด็กรับเลี้ยงผู้ผู้สูงอายุ
อ่า
งานที่ต้องเอาใจใส่งานที่ต้องใช้ใจใส่ในการทำงานนะ
เออ ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องเงินทองปีนี้ดวงชะตาคนปีจอจะเป็นปีแห่งความสปอร์ตใจดี
อืม อ่าอ่า
พึ่งได้เป็นลักษณะเหมือนเป็นผู้ให้
ใจถึงพึ่งได้
อ่าอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้แต่อีกมุมหนึ่งก็คือดวงชะตาคนปีจอปีนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะมีดวงนารีอุปถัมภ์
อ๋อ
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณก็จะมีดวงบุรุษอุปถัมภ์
อ่า
ก็ได้เช่นเดียวกันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักนั่นแน่นอนครับปีนี้ดวงชะตาคนปีจอก็จะมีดวงมีเสน่ห์แรงเนื้อหอมหน่อยเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้แต่อีกด้านหนึ่งคือคนปีจอปีนี้จะรักสวยรักงาม
ค่ะ อืม ค่ะ
จะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักปีนี้คนปีจอจะอยู่กับครอบครัวเยอะ
อืม อ่า
ครอบครัวใหญ่อยู่กันแบบประเภทแบบโอ้โหรวมกลุ่มกันเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะทำธุรกิจด้วยกันเป็นกงสีก็ได้
อ่า
ทำกิจการด้วยกันก็ได้หรือไม่ก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆเลยก็ได้พ่อแม่ลูกครอบครัวจะมาอยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนปีจอประมาณนี้ครับ
อืม อ้าวสนุกกันไปอ่ะดีใจด้วยน้องคนสุดท้อง
ปีกุล
ของปีนะคะคือปีกุลนั่นเองซึ่งปีกุลปีที่แล้วน้องเป็นปีร่วมชง
ครับ
อ่ะส่วนปีนี้จะพ้นชงแล้ว
อืม
ปีนี้โดยรวมปีกุลเจอกับอะไรนะคะอ่าขึ้นไพ่ กิจกรรมเยอะสังคมเยอะด้วยเช่นเดียวกันอ่าเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะคนที่เกิดปีกุลอาจจะมีการคิดอะไรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแตกแขนงต่อยอดคิดอะไรแปลกๆนะ
เหมือนกัน อืม
ปีนี้ปีกุลจะคิดอะไรที่มันค่อนข้างจะสวนทางสวนกระแสคิดอะไรที่มันอาจจะอาจจะออกนอกกรอบนอกวิสัยทัศน์นิดนึงเนื่องจากว่าปีนี้คนเกิดปีกุลเขาจะมีวิทัศน์เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์
อืม
แนวความคิดอะไรต่างๆที่ แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นแต่ความแปลกเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เขาเกิดความโดดเด่นเกิดขึ้นเฉยเลยนะเพราะฉะนั้นปีกุลปีนี้อะไรที่คิดว่าทำให้ตนเองรู้สึกมีความโดดเด่นซึ่งแปลกไปจากคนอื่นจะนำพาซึ่ง
อืม
ชื่อเสียงและความโดดเด่นให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะ
แต่ปีกุลต้องเล่นโซเชียลบ่อย
ต้องเล่นโซเชียลบ่อยๆนะคะเพราะนั้นปีนี้เหมาะกับการร่วมทีมร่วมกลุ่ม
ๆอืม
แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการควบคุมในเรื่องของด้านอารมณ์
อืม
อันอาจจะมีอะไรมาสะกิดทำให้ตัวคุณอาจจะหงุดหงิดง่ายนิดนึงนะคะเพราะนั้นให้ท่องไว้ในใจว่าเพื่อความสำเร็จเพื่อความสำเร็จอย่าพยายามสร้างศัตรูนะคะเพราะนั้นปีนี้คุณอาจจะต้องได้เจอคนเยอะนะคะงานที่เกี่ยวพันกับงานที่ต้องเจอคนเยอะการทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นกลุ่มการทำงานที่ต้องใช้กำลังคนหมู่มากเป็นงานที่สำคัญสำหรับคนที่เกิดปีกุล
อืม อืม
แต่คุณต้องพยายามมีจุดยืนในเรื่องของเชิงบริหารและการจัดการกับคนหมู่มากให้ได้เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องควบคุมตนเองคือพุทธเขาเรียกว่าอารมณ์และความถูกต้องนั่นเองยืนหยัดอยู่ในความถูกต้องเข้าไว้แล้วมันจะประสบผลสำเร็จถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะปีนี้อาจจะต้องได้ใช้เงินเกี่ยวพันกับเรื่องของการบริหารและการจัดการเรื่องของบริวารค่ะเพราะนั้นปีนี้บทบาทที่สำคัญของคุณอาจจะเป็นเรื่องของความเติบโตที่คุณอาจจะอยู่ในเชิงของผู้นำต่างๆมันอาจจะต้องได้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับงานบริหารในเรื่องของบุคลากรที่อยู่ใต้ล่างของคุณเพราะนั้นปีนี้อาจจะต้องได้ใช้เงินเยอะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าบริหารจัดการองค์กรนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสได้เจอกันในสายงานถ้าคนที่เป็นโสดอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่ได้เจอกันในสายงานใกล้เคียงกันนะคะหรือคนที่ได้ทำงานปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน
อืม อืม อืม
นะคะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาต่อเนื่องถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมได้พบปะได้ไปเจอญาตินะคะได้มีกิจกรรมออกนอกพื้นที่ร่วมกันแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่าพยายามหาข้อที่เป็นข้อน้อยอกน้อยใจอย่างอนกันบ่อยนะคะเดี๋ยวอารมณ์ของความรักมันจะจืดชืดไป
ครับผมครับโอเคครับจะไปสิบสองนักษัตริย์นะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาดูลึกกว่านี้นะครับก็ติดต่อเราสองคนได้
นะคะ <laughs> ตามเบอร์เลยใช่ค่ะ
นะครับดูได้ทั้งมาดูที่สำนักและออนไลน์
ใช่ค่ะ
สนใจจะเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์นิชนันนะครับไม่ว่าจะเป็นสักคิ้ว
อ่า อ่าสำหรับอาจารย์นิชนันนะคะฝากผลงานไว้ท้ายรายการนิดนึงนะคะสำหรับร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ค่ะก็จะมีในส่วนของการทำนายไพ่ยิปซีตรวจดวงชะตา โดยตรงที่บ้านนะคะ หรือจะทางโทรศัพท์มือถือผ่านระบบออนไลน์ทักมาใน เฟซบุ๊ก ในเพจหรือเบอร์โทรศัพท์โดยตรงก็ได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของงานเสริมโงเ่เฮงนะคะไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้ว
ครับ
สักตา สักปาก และอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นศาสตร์ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นั่นก็คือหัตถศาสตร์โบราณนั่นเอง นั่นคือการเสริมดวงด้วยการสักลายมือค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นที่สำนักอาจารย์ณิชานันท์ครบเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำและเชิญชวนด้วยนะคะฝากโฆษณานิดนึง
ใช่ครับ เราดูได้ทั้งออนไลน์เลยนะ อย่างลายมือสามารถที่จะเปิดหน้ากล้องถ่ายรูปมาแล้วส่งให้อาจารย์นิชันดูก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ได้อ่ะสำหรับอาจารย์โอมฝากผลงานด้วยค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับก็จะมีลักษณะเกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็ดูฮวงจุ้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อนามสกุล
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ หรือไม่ก็ศาสตร์ตัวเลขทุกอย่างอืม
งานพิธีด้วยนะอาจารย์โอม
ใช่ครับ เราทั้งสองก็จะไปทำพิธีให้
ใช่ งานขึ้นบ้านใหม่
ยกเสาเอก
ยกเสาเอก ยกเสาโท งานตั้งศาลพระภูมิต่างๆ เราทั้งสองคนก็ยังคงรับงาน ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้
ครับผม
นะคะ โอเคค่ะ สำหรับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงในวันนี้ก็คงจะขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พรขอสวัสดีค่ะ
ผมอาจารย์โอมศรีคเนศสวัสดีครับ